มหาวิทยาลัยพะเยาได้จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยพะเยา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตามประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และมีผลบังคับใช้เป็นมหาวิทยาลัยพะเยาโดยสมบูรณ์ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมา มหาวิทยาลัยพะเยามุ่งเน้นการพัฒนาไปสู่การเป็นมหาวิทยาลัยสมบูรณ์แบบ มุ่งปฏิบัติภารกิจด้านการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานสากล และพัฒนาองค์ความรู้สู่ชุมชนให้เข้มแข็งและสังคมเป็นสุข จะเป็นรากฐานที่สำคัญของการพัฒนาประเทศ ให้นำไปสู่การแข่งขันได้แบบยั่งยืนในประชาคมโลก มหาวิทยาลัยพะเยาได้ริเริ่มจัดการเรียนการสอนในระดับอุดมศึกษาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นับแต่นั้นมา มหาวิทยาลัยได้พัฒนาวิชาชีพชั้นสูงทุกด้าน อาทิ ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พลังงานและสิ่งแวดล้อม เทคโนโลยีสารสนเทศ และภาษาการสื่อสาร โดยมุ่งเน้นให้นิสิตอยู่ร่วมกันในสังคม โดยมีความรับผิดชอบต่อตนเอง สังคม ท้องถิ่น และประเทศ เพื่อก้าวสู่การเป็นศูนย์รวมแห่งวิทยาการต่างๆที่มีคุณภาพ สมดังปณิธานที่ว่า ปัญญาเพื่อความเข้มแข็งของชุมชน โดยมีพันธกิจหลักสี่ด้านประกอบด้วย ด้านการผลิตบัณฑิต มหาวิทยาลัยพะเยา มุ่งเน้นจัดการเรียนการสอนให้นิสิตอยู่และเรียนอย่างมีความสุข จบไปมีงานทำ เป็นคนดีของสังคม ให้มีคุณธรรม จริยธรรม ทักษะทางปัญญา และความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล มีความรู้ ความรับผิดชอบ และใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เพื่อให้สามารถทำงานได้ทุกแห่งทั่วโลก ทำการจัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก มีสาขาวิชาเปิดการเรียนการสอนครอบคลุม โดยแบ่งเป็นสามกลุ่มศาสตร์สาขาวิชาหลัก คือ กลุ่มวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพ และกลุ่มสังคมศาสตร์ ด้านการวิจัย มุ่งส่งเสริมการวิจัยเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม เน้นการสร้างปัญญารวมหมู่เคียงคู่ชุมชน เช่น การวิจัยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากร ฟื้นฟู อนุรักษ์สภาพแวดล้อม การพัฒนาระบบบริการด้านสาธารณสุข โดยเน้นการวิจัยพื้นฐาน ควบคู่ไปกับการวิจัยประยุกต์ และการวิจัยด้านนวัตกรรมบริการ ซึ่งเป็นการคิดค้นสิ่งใหม่ บริการให้กับชุมชน อันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนทั่วไป สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริงในระยะยาว ด้านการบริการวิชาการ มุ่งบริการวิชาการที่หลากหลาย โดยเน้นการใช้ปัญญารวมหมู่ เพื่อพัฒนาความเข้มแข็งของชุมชน รวมทั้งการพัฒนาด้านภาษาและเทคโนโลยี โดยดำเนินการจัดทำโครงการ Pre-University Program เพื่อบริการวิชาการ แก่นักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายทั่วประเทศ ที่สนใจเข้าร่วมโครงการ ซึ่งมี ห้า วิชาหลักคือ คณิตศาสตร์ เคมี ชีววิทยา ฟิสิกส์ และภาษาอังกฤษ ด้านการทำนุบำรุงภูมิปัญญา ศิลปะวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมท้องถิ่นสู่สากล พันธกิจที่สำคัญประการหนึ่งของมหาวิทยาลัยคือ ส่งเสริมให้นิสิตตระหนักถึงความเป็นไทยอย่างถ่องแท้ พร้อมทั้งศึกษาความแตกต่างทางวัฒนธรรมและสังคม เพื่อการเกื้อประโยชน์ต่อชุมชนได้อย่างมีเอกลักษณ์และศักดิ์ศรี มหาวิทยาลัยพะเยาตั้งอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีลักษณะเป็นสวนพฤกษศาสตร์ ซึ่งมหาวิทยาลัยมุ่งอนุรักษ์ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้มีบรรยากาศของการสร้างเสริมสุขภาพ และอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่งดงาม มีสิ่งแวดล้อมที่ดี ตลอดจนภูมิทัศน์ที่สอดคล้องกับธรรมชาติอย่างลงตัว มหาวิทยาลัยพะเยา มีศักยภาพ และพร้อมจะพัฒนาไปสู่มหาวิทยาลัยที่สมบูรณ์แบบ เป็นมหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพ และมาตรฐานในระดับสากล ให้ได้การยอมรับในระดับชาติ และระดับนานาชาติ การปฏิบัติภารกิจทั้งด้านการผลิตบัณฑิต การวิจัย การบริการวิชาการ การทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรม จะตั้งเป้าหมายให้นำไปสู่ความมั่นคงสืบไป